จากปีแรกจนปัจจุบันกับเวลา สามสิบ กว่าปี แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป เรา Ricoh ยังยืนหยัดเป็นผู้นำด้านธุรกิจ ไอ ที Business ที่พร้อมจะเติบโตไปกับทุกก้าวเดินของลูกค้า เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดทั้งเทคโนโลยีที่เหมาะสม ซึ่งมาพร้อมความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน เราให้คำปรึกษา ออกแบบ ติดตั้ง รวมไปถึงรูปแบบบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ทั้งบริการ Financial Service และบริการในแบบ as a Service ที่ช่วยแบ่งเบาภาระด้าน ไอ ที และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า ทำให้วันนี้ลูกค้าของเราเดินหน้าธุรกิจได้ แม้จะมีอุปสรรคแต่ยังคงเติบโตได้อย่างเข้มแข็ง ในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน มีเทคโนโลยี สิบสอง เทรนด์ซึ่งนับว่ามีบทบาทต่อธุรกิจและส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก แต่สำหรับประเทศไทยนั้นมี สี่ เทรนด์ที่สำคัญได้แก่ Data Fabric Cloud Native Platform Cyber Security Mesh และ Privacy Enhancing Computation ซึ่งลูกค้าทุกคนไม่ต้องกังวล เพราะ สี่ เทรนด์หลักนี้ Ricoh มีบริการที่ครอบคลุม และสอดคล้องกับแนวทางการบริการด้าน ไอ ที ของเราทั้งหมดค่ะ
อย่างแรกนั้นเป็นหัวใจหลักของระบบโครงสร้าง ไอ ที ในองค์กร ก็คือเรื่องของ Cloud and ไอ ที ทุกองค์กรต้องการให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นในทุกส่วนงาน การติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การออกแบบที่ดีจะทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจได้ทั้งระบบ Data Center and Hybrid Cloud รวมไปถึงบริการ Cloud Service ต่างๆ และระบบ Backup and Data Protection ในปัจจุบันธุรกิจมีการเติบโตในรูปแบบออนไลน์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโครงสร้างหลักทางด้าน ไอ ที ขององค์กร จึงเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจที่จะต้องเพิ่มหรือลดขนาดของทรัพยากรได้ตามความต้องการได้อย่างรวดเร็ว เท่าทันสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกสิ่งที่ธุรกิจจำเป็นต้องมีและ Ricoh เราพร้อมที่จะ support นั่นคือเรื่องของ Smart Device อุปกรณ์สำคัญเพื่อการทำงานในโลกยุคใหม่ที่ทุกคนสามารถ work from anywhere ได้ เราพร้อมช่วยและสนับสนุนให้เลือกอุปกรณ์ได้อย่างเหมาะสม พร้อมการดูแลอุปกรณ์ได้อย่างครอบคลุม รวมไปถึงการใช้งานได้อย่างปลอดภัยล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินธุรกิจให้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยบริการ Device as a Service และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับธุรกิจนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย หรือว่า Cyber Security สืบเนื่องจากรูปแบบการทำงานแบบ Work from Anywhere ทำให้ธุรกิจมีส่วนร่วมกับการทำงานในระบบคลาวด์มากขึ้น หรือบางครั้งก็เกี่ยวแบบไม่รู้ตัว อาจนำมาซึ่งภัยร้ายแรงจากผู้ไม่หวังดี ที่จะพยายามเข้าถึงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลขององค์กร หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลทำให้ความปลอดภัยของข้อมูล และการทำงานผ่านคลาวด์กลายเป็นสิ่งที่ต้องมาพร้อมกัน และเป็นสิ่งที่ต้องนึกถึงในอันดับต้นๆ โดย Ricoh เราพร้อมดูแลในส่วนนี้ โดยเราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจการบริการตลอดจนการทำงานขององค์กรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในปัจจุบัน และตอบสนองความต้องการของธุรกิจในอนาคต ซึ่ง Ricoh เราเป็น Global Partner กับ Dell Technology ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมทางด้าน ไอ ที ของโลก และเราทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานครับ ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ Ricoh และ Dell ได้ร่วมกันนำนวัตกรรมระดับโลกเข้ามาปรับใช้พร้อม transform โครงสร้าง ไอ ที ธุรกิจตั้งแต่ในระดับพื้นฐาน จนไปถึงการดูแลที่ครอบคลุมทำให้สามารถรับประกันได้ว่าการส่งมอบผลิตภัณฑ์ และทุกบริการของเราจะตอบโจทย์ธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และนำพาความสำเร็จมาสู่ธุรกิจของทุกคนได้
ในแง่ความร่วมมือกับ partner ของ Dell Technology เราสามารถที่จะช่วยในการวางแผนให้คำแนะนำปัจจุบันเนี่ยการที่ลูกค้าจะเข้าสู่ Digital Business Dell Technology สามารถสนับสนุน partner ของเรา โดยทีมผู้เชี่ยวชาญจาก Dell Consulting Service จะทำงานร่วมกับ Ricoh ในการให้บริการลูกค้าของ Ricoh เพื่อช่วยให้การเปลี่ยนผ่านไร้รอยต่อ ช่วยลดต้นทุน รวมทั้งเพิ่มความมั่นคงให้กับองค์กร โดย Dell Technology มองว่าปัจจุบัน สาม เรื่องซึ่งเป็น Top Investment สำหรับด้านเทคโนโลยี อันแรกเลยก็คือเรื่อง Cloud ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่อง Service ส่วนที่ สาม ก็คือเรื่องการเน้นการ collaborate ในการที่จะ remote work โดยอันดับแรกในด้าน Multi Cloud เราสามารถที่จะช่วยดูแลในเรื่องการ design workload รวมทั้ง performance อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของด้าน finance นะคะ แล้วก็ costing model ให้กับลูกค้า ส่วนที่ สอง ก็คือในด้าน business resiliency จะช่วยดูว่า Business Impact นะคะที่เกิดขึ้นจาก Security พร้อมกับให้คำแนะนำถ้าหากปัจจุบันเกิดการ Attack เกิดขึ้นจากภายนอก ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษา ส่วนในด้าน Assessment เรามีทีมบริการ S O C หรือ Security นะคะ Manage Detect and Response เพื่อช่วยในการให้คำปรึกษาในด้านการบริการ รวมทั้งการทำ Cyber Recovery Site ในด้าน Workforce ทีมงานของเราจะช่วยวางแผนในเรื่องการ Remote Work Strategy ขององค์กร โดยมีการกำหนดทั้งในด้านส่วนที่เป็น Technical Requirement หรือในด้านการที่จะ Adaptation ในการที่จะทำ Remote Workforce ให้กับองค์กร พูดง่ายๆ ในภาพรวมก็คือ Dell Consulting Service จะสามารถทำงานร่วมกับ Ricoh เพื่อดูแลลูกค้า Ricoh ในการจัดเตรียมรูปแบบของเทคโนโลยี รวมทั้งการบริการที่เหมาะสม ให้คำแนะนำ แล้วก็วางแผนทางด้านกลยุทธ์ ไอ ที เพื่อลดเวลาค่าใช้จ่ายในการทำงาน ในการสร้าง Business Outcome ที่ดีที่สุดค่ะ
ก้าวสู่ยุคใหม่
ก้าวอย่างไร้รอยต่อ
ภายใต้การสนับสนุนจากพวกเรา Focus on Moving Forward.
Focus on moving forward.